วิธีลบแอป Smart TV Philips Android Series 6000 Series 5800 และ Series 5500 ครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกันเช่นเคยครับ วันนี้มาเสนอในการที่เป็นลบแอปของตัว Smart TV นะครับ 3 ซีรีส์ที่แจ้งไปเบื้องต้นนะครับ เพราะว่ามีท่านลูกค้าสอบถามเข้ามากันเยอะนะครับ ในการของตัวลบแอปนะครับ ก่อนอื่นให้ลูกค้านะครับ เข้าไปที่ของตัวหน้า Smart TV นะครับ ที่เป็นแอปของฉันนะครับ ที่เป็นแอปที่ทางลูกค้าใช้งานนะครับ ซึ่งมีโปรไฟล์เป็นของรูปคนนะครับ ที่เป็นแอปของฉันนะครับ ก็จะมีของตัวเบราว์เซอร์หรือว่าเป็นแอปต่างๆนะครับ ในการที่ลูกค้าจะลบนะครับ ให้สังเกตดูที่ตัวรีโมทนะครับ จะมีปุ่มสีแดงและมีข้อความอยู่ข้างล่าง ฝั่งซ้ายมือของจอนะครับ จะมีคำว่าถอนการติดตั้งสีแดงนะครับ ก็ให้ลูกค้าทำการกดปุ่มสีแดงที่รีโมทนะครับ หลังจากกดเข้าไปก็จะมีการยืนยันว่าคุณแน่ใจหรือไม่นะครับ ว่าจะลบแอปตรงนี้นะครับ ทางลูกค้าก็ทำการกดยืนยันนะครับ แค่นี้แอปก็หายนะครับ แอปที่เราติดตั้งมาใช้งานไม่ได้ก็ลบก็ต้องกดปุ่มสีแดงนี้นะครับ หรือว่าจะเป็นของตัวคู่มือนะครับ ก็จะมีเป็นของความช่วยเหลือนะครับ อาจจะเป็นสีน้ำเงินก็กดสีน้ำเงินก็จะมีการ ใช้งานต่างๆของตัว Smart TV ไม่ว่าจะเป็นการตั้งช่องเพิ่มเสียง หรือว่าเป็นของการใช้งานต่างๆนะครับ ก็จะมีคู่มือในตัวของทีวีนะครับ วันนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับที่นำเสนอนะครับ เพราะว่ามีลูกค้าหลายท่านนะครับ วันนี้ได้ติดต่อเข้ามานะครับ ในการติดตั้งแอปก็เป็น คลิป ผ่านๆมานะครับ ลูกค้าก็สามารถเข้าไปติดตามได้ในช่องของสอนใช้ง่ายจริงนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ขอบคุณที่ติดตามครับ